รถกระบะตอนเดียว รถวิ่งซิ่งหางานต้องคันนี้เลยกับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ J Plus Single Cab รถคันนี้เลยนะฮะ ใส่ตู้มาให้แล้ว รถชมปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์จัดป้ายนะฮะวันนี้นะครับผมต๊อปแต๊ปนะฮะจากบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัด รถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะวันนี้จัดมาให้แล้วนะฮะรถสวยๆคันนี้เลยเอาไว้วิ่งหางานรถแต่งสวยใส่ตู้ทึบมาให้แล้วนะครับผมรถคันนี้ความเดิมมีให้แน่นอนรถสวยไมล์น้อยเพียง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้ถึงที่นะฮะบริการส่งรถให้ถึงบ้านทั่วประเทศเช่นกันนะครับผมรถคันนี้สวยแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะฮะของเดิมจากโรงงานนะครับผมดวงไฟนะฮะล้อเป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานนะฮะใส่ยางมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกับเจ้าตัวนี้ดีกว่าครับคันนี้ใส่ตู้ทึบมาให้แล้วนะฮะสภาพตู้ยังสวยอยู่นะครับไม่มีรอยบุบรอยขาดเลยนะฮะรถคันนี้นะครับมีโซ่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมกระบะตอนเดียว single cab นะฮะ มีแม็กไรเดอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับไฟเบรกสัญลักษณ์รีโวมีให้ครบเลยนะฮะไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะครับผมคันนี้รถสวยสภาพเดิมแน่นอนต้องคันนี้เลย Toyota Revo คันนี้ครับ รถคันนี้ภายในเป็นกระจกไฟฟ้านะครับไมล์น้อยเพียงหนึ่งหมื่นหนึ่งเพียงหนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะครับภายในสวยเป็นเบาะหนังตัวนี้ด้วยเกียร์ห้า speed นะครับผมเครื่องเสียงสามารถต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับคันนี้นะฮะภายในสวยสีดำเงานะครับผมใครสนใจรีบติดต่อมาเป็นเจ้าของได้เลยนะฮะศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ add ไลน์มาได้เลยตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ